สวัสดีครับผมช่องคนจะเที่ยวนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมสวนพุทรา ที่บ้านสารภีอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็มากับ พี่ๆน้องๆแล้วก็หลานๆนะครับผมอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเรานะครับผมก็เลยมาเที่ยวกันได้สะดวกสบาย ห่างไกลจากโควิดนะครับไม่กลัวเลยนะครับผม สวนพุทราที่นี่นะครับถ้าทุกคนเห็นนะครับก็คือจะดกมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็คือเขาย้อนแสงนะครับก็เลยดูเป็นว่าพุทรา ยังดูเขียวๆอยู่นะครับแต่ที่จริงนะครับพุทราส่วนมากของที่นี่นะครับทุกคนก็คือลูกของเขาเนี่ยนะครับก็คือสามารถเก็บกินได้แล้วนะครับผม สวนพุทราที่นี่นะครับมีทั้งหมดประมาณ15ไร่นะครับเป็นสวนพุทราเล็กๆนะครับแต่ว่า คุณภาพในการส่งออกนะครับของปีนี้ก็คือได้เยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับก็เย็นสบายมากๆเลยนะครับเข้ามาที่สวนพุทราที่นี่นะครับก็คือว่า เจ้าของสวนนะครับก็คือใจดีมากบอกว่าเดินเก็บทานได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็เก็บให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็คือว่าเราเดินเก็บทานได้นะครับ ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับผมหลังจากที่เราทานเสร็จแล้วเราก็ ช่วยอุดหนุน เกษตรกรนะครับผมให้เขามีรายได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็คือ เจ้าของสวนนะครับไม่สามารถที่จะต้อนรับได้เพราะว่ามีออเดอร์มาเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับผมเห็นไหมพุทราเต็มต้นเลยนะครับบางทีนะครับเราอาจจะมองแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ ที่จริงแล้วพุทราเยอะมากๆเลยนะครับ เจ้าของสวนบอกว่าปีนี้นะครับพุทราก็คือดกมากๆดกกว่าทุกปีนะครับ นี่นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับดกเต็มเลยนะครับผมนี่นะครับถ้าเราถ่ายแบบย้อนกลับมาอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าพุทราลูกกำลังเป็นสีเหลืองๆทองๆนะครับซึ่งกำลังเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับผม ดกมากๆบางต้นเลยนะครับก็คือ ถึงกับกิ่งหักกันเลยทีเดียวนะครับผม คนจะเที่ยวเองก็ไม่ได้ถามนะครับว่าเขาใช้วิธีไหนนะครับในการบำรุงดูแลนะครับ นี่นะครับผม เราจะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับไปดูว่าพุทราที่นี่นะครับ เยอะจริงเหมือนที่คนจะเที่ยวได้พูดให้ฟังหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับถ้าเรามองไปจะเห็นนะครับว่าเป็นลูกสีเหลืองๆนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าใบเขาเยอะมากก็เลยทำให้เราส่วนมากจะมองเห็นสีเขียวของใบมากกว่านะครับ แต่ที่จริงแล้วพุทราก็คือเยอะจริงๆนะครับ รสชาติของพุทราที่นี่นะครับ ก็จะหวานอมเปรี้ยวนะครับ ลูกเขาก็ไม่ได้ใหญ่ มากนะครับ ทุกคนก็จะเท่านิ้วโป้งมือนะครับ แต่ว่ารสชาติเขาก็จะอร่อยนะครับ ถ้าจะเทียบกับพุทรานมสดหรือพุทรา แถวๆที่อื่นนะครับ ก็คือที่อื่นจะลูกใหญ่กว่า แต่ที่นี่จะเป็นลูกเล็ก ๆนะครับ ก็ทานกับพริกเกลือหรือทานเล่นได้นะครับ รสชาติอร่อยมากเลยนะครับ ทุกคน ดูสิครับผมนี่นะครับ ดกจริง ๆนะครับ ดูลูกของเขานะครับ จะ เท่าที่เอาให้ชมเมื่อกี้นะครับผม บรรยากาศก็ไม่ร้อนนะครับ เจ้าของสวนก็บอกว่ายินดีนะครับ ใครที่จะมานะครับ ที่จะมาชมสวนนะครับ เขาก็ไม่ได้ปลูกแค่พุทรานะครับ ก็มีแคนตาลูป แล้วก็มีแตงกวา มีถั่วอะไรตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกคน ก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ที่ บ้านสารภีนะครับผมตำบลในเมืองอำเภอเอ้ยบ้านสารภีอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม